ก็เป็นไส้แดงนะครับ ก็อร่อยหวานกรอบนะครับ
เจอคนอย่างนี้ลองปล่อยไปสิ จะบ้าหรือไง จะ
ได้นะครับผม ถ้ามีเพื่อนมาแล้วก็เราก็อยากจะนั่งอ่านคอมเมนต์เพื่อนมากกว่า <laughs> เอาโลโซได้อยู่
ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงา
ผม
เมื่อไรที่มีคำถาม ก็หาคำตอบ โลกนี้
ที่ ชมนะครับ มารับชมนะครับ แต่ไม่ได้มาคอมเมนต์นะครับ ก็ก็ยินดีกับน้องโจด้วยนะครับ ที่ได้ลูกสาวนะครับ ก็ยินดี
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เธอมาทิ้งขว้างอย่างรุนแรง
ที่เล่นได้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครคุยด้วยแล้ว เงินนะครับ ได้เงินเยอะนะครับ มันมันไม่ใช่นะครับ แต่ละคนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ใครที่เขา ไม่มีเขามีได้นะครับผม ใช่ไหม
เธอ จะรอจะคอยพบเธอ ตลอดไป เพื่อใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร เพื่อใจ
ไว้กินนะครับผมก็เราก็ต้องปลูกไว้เพื่อกินก่อนนะครับ ตอนแรกก็ผู้บ่าวนาเป็นคนที่ชอบฝรั่งนะครับ ชอบกินฝรั่งนะครับ ที่ห้าปียังไม่ติดลูกก็มีนะครับสี่ปีห้าปีนะครับ ยังไม่ติดลูกก็มีนะครับผมบางที่นะครับปลูกสามปีสี่ปีก็สะ มออิน มออินแดงเนี่ยครับ <laughs> ขอเพลงมออินแดงนะครับ
ไปก็ไม่ดีถูกแล้วทอดถอนใจ จาก
ต้นกิ่งพันธุ์ก็ค่อนข้างจะราคาสูงหน่อยนะครับผมช่วงนี้นะครับก็แล้วก็มี พันธุ์ กิมจูแดงเบอร์สามต้องไปดูห้องนั้นนะครับอย่างผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับ เขาอาจจะอยู่อีกห้องนึงนะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ถ้าแต่ก็เป็นมิตรภาพนะครับมิตรภาพที่ดีนะครับผมผู้บ่าววนาก็จะจำ สิ่งดีๆนะครับในวันนี้แล้วก็วันต่อไปสี่สิบแปดแล้วนะครับพี่สี่สิบแปดแล้วนะครับสี่สิบแปดแล้ว ผม ทุกๆท่านก็อาจจะได้เห็นนะครับว่าผู้บ่าวบ้านนาไปอยู่ที่ไปทำสวนอยู่นะครับไปทำสวนฝรั่ง ปลูก
ฉันเข้าใจ ฉันอยู่
กับ <laughs> อยู่คนเดียวนะครับผมปกติ ก็เพื่อนมาแล้วนะครับมีสามสิบห้าแล้วนะครับดูนะครับว่าจะมีคนเข้ามา เป็นวันทำงานวันแรกนะครับที่ ไปทำงานที่บริษัทเป็นเป็นวันแรกนะครับวันนี้ ผม โอ้ยแต่กูลองแบบไหนเนาะมอเอ็นแดงนี่ไหม ไอ้ที่ลองได้บ่ละ
คิดถึงเธอ
กับ <laughs> อยู่คนเดียวนะครับผมปกติ ก็เพื่อนมาแล้วนะครับมีสามสิบห้าแล้วนะครับดูนะครับว่าจะมีคนเข้ามานี่ก็เป็นอ่าอีกเรียกอีกสายพันธุ์นึงก็คือสายน้ำผึ้งนะครับพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับเป็นอ่า ลูกทรงใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ปิกกีตาร์ไปไหนเนาะหนึ่ง ผมเพราะว่า พอเอาไปลองที่สระสระที่บ้านนะครับมันหว่านไปแล้วใบไม้มันเยอะนะครับติดขึ้นมา มีมาสองดวงตาแล้วนะครับสองดวงตา
เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวลาไว้ในทาง
ใช่ครับเพื่อนหายหมดเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์ตลอดนะครับบางทีก็เพื่อนๆก็ คือ เขาไปรวมเป็นเพื่อน ไหมครับผม มันก็จะเป็นประวัติการเลยนะครับตั้งแต่ผู้บ่าวบ้านนา
ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
เก้าสิบเก้าดวงนะครับผมถ้า น่าจะเกินแล้วล่ะครับ <laughs> ที่ให้มานะครับผม สวัสดีสวัสดีน้องบานะครับที่มาให้กำลังใจผู้บ่าวบ้านนาตลอดเวลานะครับลงคลิปอะไรไปก็พี่เขาก็จะช่วยคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ให้ดวงดาวมา
ต่อให้ชนะใจเธอ รักใครมาก็แพ้หัวใจ
ผมก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราก็ไม่ ไม่ทำให้มัน เป็น นี้ผู้บ่าวบ้านนาก็ต้องขอตัวลานะครับผมวันนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับผมทำอะไรก็
ดียิ่งเข้าใจ จะกี่คำถามคำตอบสุดท้ายก็คือเธอ หายไปกับมือ อาจจะมีคนรักกัน
เพื่อนๆที่เข้ามาชมย้อนหลัง ให้นะครับก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็
ก็เหมือนข้อสอบต้องคิดต้องอ่าน บางสิ่งก็ดูสับสน ดูกับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำ สุดขอบฟ้า ที่แสงไกล จะแห่งไหนที่ใดจะมีเธอไปจะมีฉัน
มรดกแม่กับพ่อเตรียมไว้ให้ผมนะครับผมแล้วก็ พี่ทน <laughs> พี่จะทน ก็เล่นเล่นเพลงไปเรื่อยๆนะครับรอเพื่อนมาสบายงานสบาย มันสบายในอีกจุดหนึ่งนะครับอาจจะเหนื่อย ไม่เหนื่อยกายแต่ก็เหนื่อยใจนะครับบางที่
ก็สะไป ห้ามใจ ไว้
เมื่อคืนนี้นะครับผมไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเข้ามารับชมนะครับพี่บุญนำเข้ามาเปิดตาไปให้ ด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์คุยกับ น้องด้วยนะครับผม ครับผมพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมสาธุครับขอให้ผ่านเร็วๆครับ
น้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวเธอนั้นลำคนตั้งนาน บางอย่างแค่เพียงมองผ่านก็พอไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทาง